เสื้อดัดดี้อันนี้คือเสื้อดัดดี้และอันนี้คือตัวดัดดี้
ตากตากยัง มันใส่เสื้อ ไปหาอันนี้ เขาบอกเอา
หวี
โอ้ย
ดอด
เอ้ยเอ้ยเจ้ากาเสือให้ร้านบ่ถึกแล้ว
นี่
เสือกับโต้ร้านนั่นโอ้คนละส่วนเลยเหรอ
เอาหัวมา เอาหัวมา
โอ้ย
หว
แขนก็ใส่หีอดบ่ได้
จ่อยเอาไปหาแจกเขา
จบเลย ดี้
เบิ่งมันงงเบิ่งมันงง
เบิ้ง เบิ้งตัวลงไปมันสิหายบ่
บ่ให้
เขามวย
ตัวลงไปนะ
เขามวยเขาตอด
เสือ
เขาตื้น อืมกูอยู่น้ำปลาล้านอืมปลาล้าน
อุ้ยตอนนี้
เอาขึ้นลงเกินมาเขา
อุ้ย
โอ้ยน่าสงสารจังเลย
อันนี้เขาดูบ่ต้องเก็บไว้มันอันนั้น
น่าสงสารจังเลย โอ้ยสามคนสองคนใส่เสื้อให้
เอา จะได้โทษทำไม
โอ้ยป่าเอ้ยบ่ได้เสื้อร้านเคยแล้วว่ะ
ยืนยืนยืนมาดิยืน
ยืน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 ลุกลุกลุก
ยืน ลุก
สั่นเลย
ลุกแม่ลุก
ลุก เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เสื้อร้าน ป้ามาเบิ่งเสื้อร้านเจ้าแน่ เจ้าเบิ่งเสื้อร้านเจ้าแน่ว้ายน่ารักจังเลย
โอ้ใส่ได้ด้วยลูก
ไปให้นี่ลุกออกไป
ลุกลุก
ลุกลุกลุกไปโซ่ดูบัดนี้
โอ้โห
ไปโซ
หล่อจังเลย
แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโก
โอ้ หล่อจังเลยเห็นไหมป้าว่าใส่ได้
ใส่ปาซี่ไม่ใส่ปา
ใส่ได้
ไปส่งปาซีเบิ่งไปหาปาซี
ซี่ ซี่ซี่
เอิดไปฝุ่นเอิดไปหาเขาหุ่นเขาตอง
เขามันย้ายผัวเขา เขามันย้ายผัวเขาอยู่
ซี่ซี่
นั่นแวะมาแล้วแวะมาแล้ว
แม่มาแล้ว
ใส่แต่ของแหว่มาใส่แหว่เบิ้ง
แม่แม่มาแล้ว
นี่ดิ
แม่แม่แม่
ขามันอยู่มันยังขัดคอมันอยู่เนาะ
อย่าใส่ของน้องเลย
<laughs> หัดคอมันเฮ้ย
ฮะ
ขัดคอ
น้องเตอร์มันเบิ่งมันสิใส่ของน้องป้าว่าอย่าใส่ของน้อง
มาเร็ว มาพี่มาพี่
ใส่เสื้อบ่มัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ใส่เสื้อให้
มาแล้วพี่
เออต้องมีก็ได้
ขาสีฮัก
โอ้ย
ขาสีฮัก
อันนี้อยู่บ่เบิ่งเบิ่งกระโดดเบิ่งกระโดดอย่าอย่าให้มันไปเด้อย่าให้มันไปเด้
เอาบ่ขึ้นทางเทิงบ่ได้บ่
เอาโบขึ้นนั่งเทิงใจพลิกหัวหมุนหมุนหมุน
อย่าให้มันไปมันสิเขามันสิเขาหลุมมันเขาหลุมมันแหละ
เออ
เขาหลุมมันบ่ออกมาได้บางนี่เบิ่ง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 
โอ้ ว่าสิอุ้มอุ้มบ่คืนมาจอย อุ้มบ่คืน
อุ้ยแม่ลูกสองบ่แม่นแม่ลูกสาม
น้องอ้วน น้องอ้วน
หนังสือเขาถ่ายรูปเอาในล่ะจังคักแก้วให้ดอก
<laughs>
โอ้โอ้เจ็บโอ้งานแขนขึ้นโอ้ยแขนอะไร
โอ้ โอ้ยเจ็บ
โอ้ยโอ้ยคือแหน่นแท้
มันแหลนโทษ
โอ้ย
<laughs>
ออกมาไม่ลูกมาแม่ดอด
ไม่ได้ครับเออไปไปหาปลาซี่ไปหาปลาซี่
มาดิ
Let let go เถอะแม่
ลุกมา
กอดไว้อยู่สิไปบ่
เร็ว Let's go come on come on
Let's go
เร็ว let's go
Let's go Duty Let's go Let's go
let's go พี่
ไปไป
ไปเถอะแม่แม่ไปแม่ไป
ที่หาหาโกรธโกไป
ไอ้แม่ฉันถึงข้างนี่ของแม่
ใช่แล้วถึงทางแล้ว
แต่ว่ามันอัดจังเลยแล้ววะ
เป็นยังไงจ๊ะ
มันอัดจังเลยแล้ววะ
โอ้ยเสือมันหน่อยก็คนก็หมามา
เออ เดี๋ยวมันหน่อยกลัวคนเนาะ
ทำไมทำไมด็อกดี้
ครับผม
ด็อกดี้ โอ้นี่บอกเสื้อด็อกโอ้โปโลอย่างดีคุณตัวนี้
จุ๊บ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 
ใช่บ่
น้ำ
โอ้ยเสืองามเถอะวะ
สังกะสีเข้าน้ำหมดแล้วมั้ง
ป้าสาซื้อมาใหายงามขนาดเลยเสือนะ แต่ว่าผู้ใส่ดี
โอ้เราจะหน่อยเนี่ย
อือ
เออประมาณนั้นละ
เย็กโป้ยเย็กโป้ยอยู่
<laughs>
นี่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 เอามันได้คือมาเคยสินี่ก็ได้
มาดอดมา
ไปดอดบัดนี้เมื่อดอดเมื่อ
เคยสินี่ของเช้านี่
ไปเมื่อ
โชว์ตัวเสร็จแล้วก็เออ
อุ้ยแม่แม่
เฮ้ยเฮ้ยเสื้อเสื้อสีเปื้อนเสื้อสีเปื้อน
แม่ แม่มามาพี่